สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ
สวัสดีครับพี่น้องครับผม
ค่ะมื้อนี้กะ มาพบกับน้ำเชียร์กับเก่ามาเชียร์เด้อค่ะท่านผู้ชม
ครับผม
พรุ่งนี้ รวย
ครับ
ค่ะ มื้ออื่นรวยเด้อค่ะท่านผู้ชมเด้อค่ะ ตัวเลขคลิปนี้น้ำเชียร์สิมาสรุปแนวทางที่ตามมาตั้งแต่ หลังหวยออกค่ะ
ครับ
จนว่ามาถึงวันที่15น้ำเชียร์สิรวบรวมมาสรุปให้พี่น้อง FC ได้เบิ่งเพราะว่าบางท่านเพิ่นก็อาจจะบ่เห็นมื้อเช้าเพิ่นก็โทรมาหลายว่าเพิ่นบ่เห็นที่น้ำเชียร์ ตัดเลขล่างเหลือหาคู่ค่ะ
ครับ
น้ำเชียร์ก็บอกอยู่เพิ่นอาจจะบ่เห็นเนาะเพราะว่าช่วงนี้มันเป็นช่วงเทศกาลกลับบ้านพร้อมเพิ่นก็อาจจะเตรียมงาน กลับบ้านแล้วก็ลางานเนาะ
ครับผม
ค่ะอาจจะเผลออาจจะพลาดเป็นบางคลิปค่ะท่านผู้ชม มาเบิ่งในคลิปนี้นะคะท่านผู้ชมค่ะทุกคลิปจะรวมอยู่ที่นี่ค่ะเอาขอบคุณข้อมูลอาจารย์ทุกท่านที่เพิ่นให้แนวทางน้ำเชียมาบ่ว่าสิ เลขดับหรือว่าเลขเกิดมีเข้ามีหลุดค่ะท่านผู้ชมหลายสำนัก ซึ่งทางช่องก็เป็นเพียงแนวทางหาแนวทางมาให้ FC ได้เบิ่งได้ชมว่าเฮาจะเบิ่งสำนักใดค่ะเนาะหรือจะเกาะติดสำนักที่เพิ่นพาเคยพาเข้าค่ะเนาะ
ครับ ครับ
ค่ะ ทางนี้ทางนั้นทางช่องก็บ่รู้ว่า สำนักใดเพิ่นสิเข้าเพิ่นจะหลุดเด้อค่ะท่านผู้ชมสิดับอยู่บ่ดับอยู่ค่ะจังซี่ เสนอเป็นเพียงแนวทางให้พี่น้องได้เบิ่งค่ะ
ครับ
ทางช่องก็มีหน้าที่ปล่อยให้พี่น้องเบิ่งทุกวันทุกวันเด้อค่ะท่านผู้ชมเนาะ
ครับ
ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ เป็นคลิปสรุปหวยเด้อค่ะท่านผู้ชม ค่ะ
ครับ เป็นแนวทางเบิ่งซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเด้อครับพี่น้อง
ค่ะเป็นแนวทางค่ะท่านผู้ชม โปรดคอมเมนต์ให้สุภาพค่ะท่านผู้ชมถ้าไม่ชอบก็คือผ่านเนาะ
ครับ
ค่ะ ถ้าเฮาบ่มักสำนักใดเฮาก็คือผ่านแม่ค่ะเฮาก็รอตั้งแต่สำนักที่อยู่ในดวงใจของเฮาค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ค่ะให้กำลังใจกันให้กำลังใจเซียนให้กำลังใจทางช่องน้ำเชียร์ก็ให้กำลังใจแฟนคลับพร้อมค่ะท่านผู้ชม ค่ะเพราะว่าก็อยากให้แฟนคลับเฮาถูกเนาะ
แม่นได้ก็ให้ได้นำกันครับผม
ค่ะเซียนเพิ่นก็อยากให้ถูกค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ค่ะ เอาถูกอยู่ดอกค่ะท่านผู้ชมปีใหม่ไทยเฮงเฮงทุกท่านเด้อค่ะแฟนคลับของน้ำเชียร์กับเก่ามาเชียร์ค่ะ ไปเบิ่งตัวเลขกันเลยเนาะ
ครับผม
ค่ะเอาค่ะท่านผู้ชมสำนักแรกค่ะก็คือหลักสิบล่างเนาะค่ะเก่ามาเชียร์ทุกท่านสูตรนี้เดินดีแล้วค่ะท่านผู้ชมเนาะค่ะน้ำเชียร์สิไปไวๆบ่อ่านให้เด้อค่ะพี่น้องก็เบิ่งแล้วก็คันแคปบ่ทันอย่าจดเด้อค่ะท่านผู้ชมแคปเอาค่ะมันหลายสำนักเนาะ
ครับผม ครับ
ค่ะ ทั้งโค้ง ทั้งตองวดจังสิค่ะท่านผู้ชมค่ะแคปหน้าจอค่ะนี่ค่ะ ต่อมาก็คืออาจารย์มอมแมมเนาะค่ะอาจารย์มอมแมม ชนที่6นี่ค่ะท่านผู้ชมนี่ ชนที่6ค่ะ นี่ค่ะท่านผู้ชม แม่ทางเหนือค่ะแม่ทางเหนือเลขกำลังวันชนที่6ค่ะท่านผู้ชม6มาคือจังมหัน0มาแม่นอีหลี <laughs> ค่ะ ปูสมไส้นะค่ะท่านผู้ชมปูสายบนค่ะท่านผู้ชม
ยังไม่หลุดเนาะ
เมียนนี่ ค่ะ เอาแคปหน้าจอนะค่ะแคปหน้าจอค่ะ เลขFC ถามว่าน้ำเชี่ยมักตัวใดเอาตัวใดงวดนี่ป้ายทะเบียนรถน้ำเชี่ยเด้อค่ะ ป้ายทะเบียนรถน้ำเชี่ยน้ำเชี่ยเอาทั้งบนเอาทั้งล่างค่ะ เอาเด้อค่ะท่านผู้ชมสำหรับน้ำเชี่ย ฝันว่าเพิ่นว่าลองเว้าความฝันให้ฟังใหม่เนี่ย ฝันว่าน้ำเชี่ยเสียงเนาะ
ครับ
ค่ะเสียงว่าเพิ่นเอาพระพุทธรูปสององค์แต่ว่าองค์น้อยๆใส่ถุงสิบมาให้ค่ะเอาผู้ชายเอามาให้สององค์สอง องค์น้ำเชี่ยก็รับเอาน้ำเพิ่นน้ำเชี่ยก็เป็นผู้หญิงอยู่แล้วเนาะ
ครับ
ค่ะ เนี่ยค่ะท่านผู้ชมบัดนี้ก็อยู่ในความฝันคืนเดียวกันแต่ว่าพอน้ำเชี่ยมาเกือบทุกคืนเนาะค่ะท่านผู้ชม บัดนี้ ฝันเห็นเพิ่นน่ะนะ แล้วก็พ่อก็แบกทั้งข้าวสาร อยู่ในหันก็เต็มพร้อมแบกมาให้น้ำเชี่ยค่ะท่านผู้ชม แคปหน้าจอเลยเด้อค่ะน้ำเชี่ยเอาอยู่นี่ค่ะ
ครับ
เอาค่ะแอดดังเม็ดทราย3ตัวค่ะเด่น3ตัวชน6ค่ะชน6หลายเนาะ
ครับ
ค่ะ นี่เพิ่นตัดออกมาแล้วเหลือ2กับ6ชน6อีกค่ะท่านผู้ชม นี่เห็นว่าแอดดังเม็ดทรายเดินดีนี่เกามาเซียนี่ว่าบ่
แม่นครับ
ค่ะแต่ว่าเพิ่นก็เฮ็ดให้มาให้เบิ่งเป็นสถิติมาให้เบิ่งแต่ว่าน้ำเสียเห็นน้ำเพิ่นประมาณ5งวดค่ะ เดินดีค่ะขึ้นไปเทิงผุนบ่เห็นเนาะ
ครับ
ค่ะ นี่ล่ะค่ะท่านผู้ชมของแอดดังเม็ดทราย เด้ที่ฝันว่าน้ำเสียกอดข้อกันกับเก่ามาเสีย ตั้งแต่ตองวดพุ่นเนาะ ค่ะ เลขรางของแอดดังเม็ดทรายดีนี่ค่ะท่านผู้ชม ประกบใส่อัน
สุดหลักสิบ
แอดบนดินแผ่นฟ้าหมวดว่าหันเพิ่นรุดไปหลักร้อยเนาะแต่ว่า2ตัวบนเพิ่นก็ยังอยู่ปกติค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ค่ะ2ตัวบนก็อยู่ปกติ เพิ่นดับ6กับ7นี่ค่ะท่านผู้ชม โอ้ก็มาเชียร์ไปทะเบียนรถเฮามีหมดดีอยู่นี่
แม่น4259มีหมดเลย
42บ่
ครับ
59มีหมดเลย ค่อนข้างเสียเพิ่นนะค่ะท่านผู้ชม3พอเจริญศิลป์ก็มีอีกค่ะ นี่สายบนตรงนี้ คุณพี่พรเด้อค่ะ FC เพิ่นก็ว่าแม่นเด้อน้ำเชียค่ะน้ำเชียก็เลยเอาลงมาให้พี่น้องเบิ่งหลักหน่วยอย่างเดียวเด้อค่ะท่านผู้ชมหลักหน่วยอย่างเดียว
มีหางอยู่
ค่ะค่ะท่านผู้ชมเลขแอดแสงเดือนกับขุนพี่พรเนาะ
ครับ
ค่ะ น้ำเชียล่องประกบให้เบิ่งค่ะท่านผู้ชม
ลองขัดเบิ้งพร้อมเนาะ
ค่ะ แคปหน้าจอหลักร้อย012ค่ะ
019
019ขอโทษค่ะท่านผู้ชม แอดแสงเดือนนี่เดินดีที่กับมาเชียนี่
ครับ
บนนี่10หน่วย เพิ่นจะไปกับแอดบนดินแผ่นฟ้า
แม่น
ค่ะคือตัดไปแล้วนี่เหลือ4กับ 8เหลือ4กับ8ค่ะท่านผู้ชม
ครับ
นี่ค่ะท่านผู้ชมเหลือ4กับ8เอามาประกบ แอดแสงเดือน กับแอดบนดินแผ่นฟ้า นี่
จริงๆว่าหันกับเขาเนี่ยถ้าว่าเอา8ออกเนาะ
ค่ะ
นี่บ่สนดับครับผมชุดเต็มเลย
ถ้าสมมติว่า เพิ่นดับบ่อยู่เลขต้องอยู่แถวนี้ คัน8กับ4บ่มีที่เก่ามาเชียร์ เลขต้องวิ่นอยู่นี่ดินี่
จังไดก็อยู่ในแถวตัวประกบนี่ติ
แม่นคันเลขวิ่นอยู่นี่เลย
เต็ม
บ่เต็มแล้วอยู่นี่บ่มี <laughs>
อ๋อ
ถ้าพูดถึงเนาะค่ะ อันนี้น้ำเสียประกบอันแอดแสงเดือนกับขุนพี่พรเด้อค่ะท่านผู้ชมเลขบน
ครับ
เห็นบ่ เลขบน
สองใบนี้บนเด้อครับพี่น้องอย่าเผลอเด้อครับผม
ค่ะ
ได้ตรงนี้ให้เห็นครับพี่น้องเนาะ ว่ากันตามสูตร
เลือกเอาเด้อค่ะท่านผู้ชมคันมันหลายหลายมันก็ คือพี่น้องว่าหั่นล่ะจักสิเอาสำนักใดค่ะเคยถืกนำผู้ใดก็เอาผู้นั้นค่ะท่านผู้ชม สำนักใดที่เพิ่นนั่น เดินดีนะ
ครับ
นี่ค่ะท่านผู้ชมว่าหันหาเสียดายมากเพิ่นชนกัน8มาอีหลี นี่ก็ น่าติดตามไว้ดีค่ะ
ครับ
พี่นุ้ยกับปู่สมชายค่ะท่านผู้ชมประกบกัน
น้ำเชี่ยมีเน้น3คู่เนาะ
แม่น
29 49 59เพราะว่าติดทะเบียนรถนำ
ค่ะ นี่แหละค่ะท่านผู้ชมแคปหน้าจอเลยค่ะ แอดโคราชเลขบนเพิ่นมักหลุดเด้อค่ะท่านผู้ชมแต่ว่าโตเขาอยู่พี่ค่ะ นี่โตเขา เลขโตเพิ่นนี่เพิ่น เดินดีเดินดีค่ะ
ครับ
เขา2งวด3งวดติดแล้วค่ะท่านผู้ชม อาจารย์มอมแมมกับหลักสิบเด้อค่ะท่านผู้ชม อาจารย์มอมแมมกับหลักสิบ หลักสิบล่างค่ะ เอา พิจารณาเบิ่งเด้อค่ะ แอดดังเม็ดทรายกับหลักสิบล่างค่ะ58พอชลบุรีตัดถิ่มแล้วดิ58กับ59เนาะ
นี่หางวกน้ำมั้ง ถ้าจำไม่ผิด
ค่ะ
นี่ครับพี่น้องชุดประกบล่างนี่อย่าเผลอครับ
เนาะ ที่พี่น้อง FC เพิ่นถือกันนะคะ
นี่ครับ
นี่อยู่ใบนี่ ถ้าเขาก็จะเป็นงวดที่3ดีกว่ามาเชีย
ครับ
ข่อยย่านข่อยเอาอยู่ในนี่หมดอยู่เท่า
7890ก็อยู่ในนี่ครับผม
นี่อีกนี่มันคือกันนี่ค่ะท่านผู้ชม
ครับ
อันนี้คือมาสรุปแบบว่าคร่าวๆให้พี่น้องเบิ่ง เพราะว่าปล่อยออกไปแล้วนะเพิ่นอาจจะบ่เห็นบางท่านก็บ่เข้าใจดีค่ะท่านผู้ชม
อันนี้ชุดเทียบ
ค่ะ คือว่าเทียบให้กันเบิ่งอันน้ำเสียก็อธิบายอยู่ดีว่าสองสำนักนี่ตัวเด่นนี่ตัวเด่นจังซี่น้ำเสียก็เฮ็ด เป็นตาเข้าใจง่ายอยู่ดีค่ะท่านผู้ชม นี่ พอประกบออกมาเนี่ยแต่ละสำนักนี่มันหลายบาดนี้ FC เพิ่นถือสองงวดน้ำเสียก็มาเว้าให้ฟังว่า เพิ่นเอาอยู่นี่มาเทียบชนกันแหม
ตัวใดคือกัน จังค่อยเอาครับผม
ตัวใดคือกันเพิ่นดึงออกมาเพิ่นได้งวดละ8คู่กับ7คู่บ่ต้องกลับแม่ค่ะ เยอะๆเลขเยอะจังซี่ก็สร้างเพิ่นดอกเนาะ
ครับ
ค่ะบาดนี้น้ำเชี่ยก็เลยประกบออกมาเพิ่นว่า หาคู่ของน้ำเชี่ยนั่นมันเข้าแค่งวดที่78เนาะ
ครับ
บาดนี้น้ำเชี่ยก็เลยดึงออกมาให้พี่น้องมันได้7คู่
ครับ
บาดนี้ที่มันซ้นกันว่าหั่นนี่ค่ะ
ก็เป็นชุดเทียบของเจ็ดสำนักความนะครับพี่น้องเนาะ
ค่ะ
ครับ
เพิ่นว่า เด่นตัวเดียวอยู่ไสคันเด่นแห้งก็คือ64กับ68นี่
ครับ
นี่ค่ะท่านผู้ชมแคปหน้าจอเลยเด้อค่ะ พ่อชลบุรีค่ะเลขนี่เพิ่นบ่หลุดเด้อค่ะนี่เพิ่นดึงออกมาเพิ่นก็บ่เคยพลาดค่ะท่านผู้ชม ค่ะ ระวังเพิ่นกอดกันอยู่นี่ เพิ่นบ่มี6เลยเก่ามาเชีย5ก็บ่มี อันนี้พี่น้อง FC บ่เข้าใจเด้อค่ะท่านผู้ชมให้หลายคือบ่ตัดให้แน่ พอชลบุรี เพิ่นบ่เข้าใจ
นี่เดี๋ยวน้ำเชื่อคือมันตัดอยู่
นี่แม่ค่ะท่านผู้ชม เสียวจังได <laughs> จากนี่เป็นชุดเต็ม15คู่เพิ่นว่าน้ำเชียก็ว่าเอ้าพอก็หลายแต่ตัดอยู่
ครับ
เพิ่นเอาใบนี่ค่ะท่านผู้ชม5คู่ล่างแหม นี่ค่ะ
แต่ว่าอย่าลืมว่างวดว่างหันเพิ่นเข้าตัวรองครับผมระวังให้ดีพี่น้องมักในชุดเต็มกับเบิ่งกันไป
ก็เว้าคักอยู่ <laughs> อ่านจากคอมเมนต์เนาะค่ะท่านผู้ชม ค่ะ เลขบนพอชลบุรีนะค่ะท่านผู้ชมนี่ เลขบนเพิ่นบ่มีสูตร1สูตร2สูตร3แล้วค่ะ นี่ล่ะค่ะท่านผู้ชม เพิ่นก็มาทิศทางเดียวกันอยู่ดีกับพอเจริญศิลป์ ระวังเด้อค่ะถ้าเพิ่นให้หน่อยคู่จังซี่ยันแตก3ตัวอยู่ น้ำเชี่ยมัก นี่ล่ะ ขอเจ้าน้ำพอชลบุรีอยู่3ตัว
ติดไว้จักหน่อย
เนาะ จังได๋ก็สิเอาน้ำพอค่ะ นี่ค่ะท่านผู้ชมอันนี้เลขดับพอเด้อค่ะเลขดับพ่อชลบุรีแล้วแต่ท่านไหนที่ชอบท่านไหนไม่ชอบก็ผ่านค่ะเนาะอุ้ยคือเว้าไทยเนาะบัด
ครับ
นี่ล่ะค่ะท่านผู้ชม พี่น้องว่าระวังนะถ้างวดนี้ดับไม่อยู่จะโดนด่า ก็ไม่เชื่อคิดว่าจั่งใดคำนี้
จักสิด่าเพิ่นให้หยังครับผมเพิ่นดับมา5งวดติดแล้วเด้อครับผม5งวดติดแล้ว
<laughs>
ครับ
ก็บอกกันก็พอก็ว่าสร้างเขาเถอะน้ำเชี่ยเอ้ย
แต่ทุกงวดก็มีแต่เลขดังทั้งนั้นเด้อครับผมเพิ่นดับบ่ว่าสิเป็น6
<laughs> ค่ะ
9
ที่ผ่านมาเพิ่นดับหาอยู่หางวด
ครับ
ถ้าเพิ่นจะรุดงวดนี้ เฮาจะไปด่าเพิ่นเฮ็ดหยังค่ะท่านผู้ชม
ครับ
เนาะ5-1ข้อยก็ต้องเรียกหาแล้วเนาะ
ครับ
ค่ะ
พี่น้อง FC ชอบก็ต้องเอาครับผม
<laughs>
แค่นั้นนะครับ
โอ้ยระวังนะอยู่หั่นล่ะค่ะท่านผู้ชม ค่ะ พ่อเอกว่าหันไปแล้วนี่เห็นบ่เพิ่นก็มาทิศทางเดียวกันอยู่ที่เขามาเชียร์นี่
เลขบน
แม่น
มันมี3เนาะ
เลขบนน้ำยี่พอ
เอาว่ามันเกือบจะหมดทุกตัว
นี่อุ้ยคนคิงลูก3537นั่น3537บ้านนี้ ระวังพอเจริญศิลป์สิเป็นครูทาง
ครับ
ถ้าเป็น35นี่เห็นบ่งวดว่าหันเพิ่นเป็น48เนาะ
แม่น
นี่เด้ ถ้าเป็นครูทางเด้อค่ะท่านผู้ชมอยู่นี่
แต่ว่าก็มาเชียร์มัก395มากกว่า
395บ่
แม่น
อีพอมีบ่ บ่มี
กับ397นี่ล่ะ เพราะว่าหยังเพราะว่าหลักร้อย <laughs> ก็มาเชียร์จะไปแทรกอยู่ในหัน บ่รู้ว่าจะไปแทรกจุดใด
จักสิไปอยู่ตำแหน่งใด
แม่น
ระวังให้ดีค่ะท่านผู้ชม
ว่าหันหนึ่งก็ไปแทรก
ค่ะ นี่ล่ะค่ะท่านผู้ชมเนาะ
ครับ
ค่ะ
เลขล่างมันเดินดี
เลขล่างอีปอนี่เดินดีค่ะท่านผู้ชม โดยเฉพาะวิ่งเนาะ
ครับ
ค่ะ โดยเฉพาะวิ่งค่ะ อันนี้เป็นเลขความฝันเด้อค่ะท่านผู้ชม เลขความฝันค่ะ
มักก็จั่งค่อยจัดนำเพิ่นครับผม เลขความฝัน
ค่ะ มักก็จั่งค่อยจัดเด้อพี่น้องเอ้ย เฮาก็บ่รู้ว่าตัวใดสิเข้าสิหลุดเนาะ
ครับ
ค่ะ จั่งใดก็อยากให้แฟนคลับถืกตรงๆ ให้เพิ่นได้เงินเมียทำงานเนาะ
ครับ
ค่ะ อันนี้เลขวิ่นไม่มาด้วยกันเด้อค่ะท่านผู้ชม ไม่มาด้วยกัน
เลขไม่วินกันเนาะ
ค่ะ มีทั้งบนมีทั้งล่างเด้อค่ะท่านผู้ชม มีทั้งบนมีทั้งล่างค่ะ อันนี้บน 25 ข่อย
หาคู่ทางใส่ได้นำเชียร์
โอ้ย
เป็นคู่ทางได้เด้อครับพี่น้อง มีหยังแทรกได้ 110 ได้ครับ
โอ้ย โอ้ย นี่ค่ะท่านผู้ชม เลขดับ แคปหน้าจอเลยเด้อค่ะ แคปหน้าจอเลยค่ะ ก็มาเชียร์เด้ 9 กับ 3 ล่าง
ครับ
แต่ว่า 9 ก็เห็นหลายสำนักดิ
แม่น
แต่ว่า 3 นี่คนเกิดหลายดิ
ถ้าดับบ่อยู่ก็อย่าว่ากันเด้อครับพี่น้อง
แม่นอยู่ค่ะ
มักก็เอา
เลขพิเศษล่างค่ะท่านผู้ชม เลขมันคาใจเอฟซีค่ะ นี่ค่ะ มันก็ยังติด 68 อีกอยู่เนี่ย
ครับ
ค่ะ พ่อนนทบุรีค่ะท่านผู้ชม พ่อนนทบุรีค่ะ
เอาเลขบนเพิ่นชนกับพ่อนั่นอยู่ดีนี่ พ่อชลบุรีเด้นำเชียร์ 935 เห็นแบบๆ อยู่
ชนกับพ่อใดก็มาเชียร์
เอามาเบิ่งหน่อย พ่อชลบุรีสามตัวไหม มีบ่
แม่มบัด เลขชนกัน ป้าด มีแต่อาจารย์เก่งๆ เลย
ครับ นี่ถึงบอกว่าเอาเก้ามาแทรกไว้
เอาเก้ามาแทรก เอาแคปหน้าจอแล้วก็ไปพิจารณาเบิ่งเด้อค่ะท่านผู้ชม พ่อชลบุรีเพิ่นเคยเข้าสามตัวบ่อยมากปีนี้ค่ะ พ่อเจริญศิลป์เข้าสองตัวบ่อยมากค่ะ พอเพิ่นก็เคยเข้าเลขเด่นเด้อค่ะท่านผู้ชมเลขเด่นนี่ค่ะ
เลขปิ้นกันเลยเนาะ
ค่ะอันนี้คือเว้าตรงไปตรงมาพอเพิ่นจะเข้าเลขเด่นอยู่นี่ค่ะท่านผู้ชมกับเลขวินอยู่นี่เข้า3ตัวแต่ว่าประกบคู่ไม่เข้าค่ะท่านผู้ชม
ครับ
แต่ว่าสำนักนี้เพิ่นเข้า3ตัวเข้าบ่อยมากไม่ตรงก็โต๊ดล่าสุดนี่คือตรง603ค่ะ พอเจริญศิลป์นี่ปีนี้เลขวิ่งนี่เพิ่นมักจะไปหลักร้อยแล้วเพิ่นประกบคู่ กะเข้า สองตัวค่ะแต่ว่าพอเจริญศิลป์ตัวนี้สิเดินดี ค่ะ ผู้นี้นี่คือตัวแปรแบบว่าประกบให้ FC ที่บ่แม่นสายวิ่งเนาะ
ครับ
ค่ะ เลขล่างพอนนทบุรีช่วงนี้เดินดีแล้วค่ะท่านผู้ชมช่วงนี้เดินดีแต่ประกบคู่ไม่เข้าพอก็เคยว่าอยู่ประกบคู่บ่ค่อยเข้าแต่ว่าเลขนี้เพิ่นเข้ามาแล้ว ค่ะ อาจารย์ผู้ค่ะท่านผู้ชมอาจารย์ผู้ค่ะ7กับ4บนเนาะ
ครับ
ค่ะ7กับ4บน เลขล่างอาจารย์ผู้ค่ะท่านผู้ชมอาจารย์ผู้เดินดีแล้วค่ะน้ำเชี่ยถามไปแล้วโค้งสุดท้ายอาจารย์เพิ่นเงียบอยู่ค่ะอาจจะบ่มีเนาะ
ครับ
ค่ะ
นี่ก็เขาดีเนาะ JB วันนานี่
JB วันนาค่ะ ตัวเดียวเลยบ่ต้องคิดยาก
ครับ
ค่ะ สายน้ำเชี่ยเด้อค่ะท่านผู้ชมงวดว่างหานี่เต็มๆบาดนี้สายมื้ออื่นนี่บ่แน่ใจเด้อค่ะท่านผู้ชมน้ำเชี่ยบ่แน่ใจเพิ่นเงียบอยู่เดี๋ยวนี้ หรือว่าสิมื้อแลงก็บ่รู้เนาะ
ครับ
ถ้าบ่มีก็สิอาจจะบ่ได้ลงค่ะ แม่ออยเลขบนแม่ออยเพิ่นว่าเพิ่นจะมีวันหวยออกให้อยู่เด้อค่ะ นี่แม่ออยงวดว่าหันเพิ่นเข้าเก้า ล่างบนหลุด ค่ะ อาจารย์เอกค่ะท่านผู้ชม
ครับมาใหม่เนาะ
ค่ะ
เพิ่นปล่อยแนวทางลาวพัฒนากับเขา
ค่ะ
เดินดีเลขเด่น
นี่ค่ะท่านผู้ชม อันงวดว่าหันนี่เพิ่นก็เข้า8ดินี่ เนาะ
ครับ
ค่ะ ตัวเดียวงวดก่อนเข้า8ค่ะงวดก่อนพุ่นเพิ่นให้เบิ่งก่อนเข้า7มันลงล่างเป็น78งวดว่าหันเพิ่นให้8มันออก81งวดนี้เพิ่นให้6สิไปยังไดล่ะ
ครับ ลงล่าง
ค่ะ
<laughs> สลับ
ค่ะ หลักหน่วยบน1กับ2แม่นดิก็มาเชียร์เนี่ย
ครับ
นี่ค่ะท่านผู้ชม 9กับ1พี่สาวกทมค่ะงวดว่างหันเพิ่นให้8กับ6เข้า8
ครับ
น้ำเสียก็เลยประกบกันเลยกับFC หลักหน่วยบนกับ พี่สาวรังสิต91และ 92พี่สาวกทมค่ะพี่สาวรังสิตบ่ได้ให้เด้อค่ะท่านผู้ชมเพิ่นหลุดเนาะ
พี่สาวกทม ครับ
ค่ะ หลักร้อยหรือว่า
ไปได้หมดเนาะ
ค่ะ แต่เฮาเห็นสถิติไปหลักร้อยเนาะ
โอ้หลักร้อยประมาณ5 งวดครับผม
ค่ะ
พอนำเสนอจังใดคือไป เทิงหน่วยเทิงร้อยเทิงอัน10ไปเลยบาดนี้
อันนี้คือกันเนาะกับมาเชีย
ครับ
จังได๋ไปหน่วยไปโอ้ย
สิมาสอดคล้องกันจังใดบุนี่ในนี่
เนาะ
แล้วก็แปลกนี่ขนาดเป็นคนละสูตรแต่ว่าก็ยังติดกันอยู่ก็ว่าติดบนคือกัน
เนาะ นี่สรุปหลักร้อยไหมค่ะท่านผู้ชม
ครับ
หลักร้อยค่ะ
ที่ตามมาในงวดนี้เนาะ
ค่ะ
ครับลองเบิ่ง
พ่อสำเนียงปะทะกันค่ะท่านผู้ชมใครจะเข้าวิน ค่ะ นี่สามสำนัก เอา นี่ พ่อเพ่งแม่น้องจอกเนาะ
ครับ
ให้ FC น้องจอกค่ะ แคปหน้าจอเด้อค่ะ ปิดท้ายนี่ค่ะเมื่อวานน้ำเสียไปจุดธูปอยู่วัดก็ได้769บอกก็มาเชีย
แม่น
อุ้ย796
796
ค่ะ796ค่ะ
ซื้อไปแล้ว <laughs> ได้ยังบ่396ว่า
ค่ะ
ครับ
อ๋อค่ะท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้ก็ ตัวเลขที่มานำเสนอให้พี่น้อง FC ได้เบิ่งเนาะ ค่ะว่าที่ FC เพิ่นบ่เห็นคลิปค่ะท่านผู้ชมก็จะได้เห็นคลิปค่ะ โชคดีทุกท่านเด้อค่ะท่านผู้ชมเฮงๆปังๆสุขุสุคนในงวดวันที่16เมษายน67ค่ะท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้พ้อกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ